สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชมเครื่องตัดหญ้ามารูยาม่าสวยๆอีก ตัวหนึ่งนะฮะเป็นรุ่น AC 233S ลานสตาร์ทเบานะ โอ้โหตัวนี้แจ๋ว นะครับอันนี้ป้ายญี่ปุ่นอยู่เลยนะครับใช้งานมาน้อยครับ ดึงสตาร์ทเบา 23 cc น้ำหนักเพียง4โล4ขีดตัวนี้ น่าจะเป็นท็อปของรุ่นนี้ก็คือมีดึงเบาแล้วก็มาพร้อมกับมือเร่ง multifunction ตัวนวมหนาๆเลย นะฮะนี่เป็นลักษณะ EVA นะครับ EVA คือยางชนิดหนึ่งที่ขึ้นรูป เอามาทดแทนฟองน้ำสมัยก่อนน่ะ ซึ่งตัวนี้มันจะไม่เสียรูปแล้วก็ทนกว่าครับ หัวหางตรงรุ่นนะครับน้ำหนักเบา ราคา 3,800 บาทรวมส่งครับคุณผู้ชมครับ ได้ใบมีดใหม่ไปแล้วก็สายสะพายนะครับมีประกันให้4เดือน แล้วก็จะดูแลพี่ตลอดอายุการใช้งานนะครับด้านอะไหล่และการ service นะครับ สวยครับเผื่อใครชอบ แบบนี้น้ำหนักเบาสตาร์ทง่าย เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ลากออกเลยครับ ดึงออกเฉยๆนะไม่ต้องกระตุกนะพี่น้อง ดับเครื่องดึงออกเบาๆครับ โอ้โหเชือกขาวจั่วเลยเว้ย โอเคพี่เผื่อใครสนใจเครื่องสภาพสวยๆนะครับแบรนด์มารูยาม่าก็เป็นแบรนด์ที่ ไว้ใจได้ตัดได้ต่อเนื่องทั้งวัน อะไหล่เยอะอะไหล่ถูกนะฮะ ซ่อมต่างจังหวัดได้ ก็สั่งเข้ามาได้เลยครับตัวนี้ ใช้ยาวๆพี่น้อง นี่ ติ๊กเกอร์ครบ สวัสดีครับ